สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ เรามาจะมาอยู่ในแปลงนะครับที่ กำลังติดผลนะครับ แล้วก็อายุประมาณ หลังติดผลก็ประมาณ สองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับว่า หลังจากที่ติดผลแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลย มา พูดถึงวิธีการหลังจากติดผลนะครับ ซึ่งก็จะไม่มี ไม่ได้สาธิตเพราะว่าลงนี้เนี่ยได้ทำกัน ไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือการ ล้างช่อ นะครับ ล้างช่อโดยใช้เครื่องเป่าลมนะครับ ซึ่งวิธีนี้บางท่านก็ใช้อยู่นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการฉีดน้ำนะครับ เพื่อเพื่อล้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถทำได้โดยสองวิธีนี้นะครับ เพื่อเป็นการล้างช่อให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการซอยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่า หลังจากที่เราล้างช่อแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ช่อที่ได้ทำกัน ล้างช่อแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็ใช้วิธีการ ฉีดน้ำนะครับ เพราะว่าการฉีดน้ำ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกนะครับ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำฉีดพ่นนะครับ ช่วงที่ติดผลนะครับ ก็จะมีโรคอยู่นะครับ ก็คือเชื้อรานะครับ จะทำให้ ช่อดอกแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องฉีดน้ำล้าง เพื่อล้าง สปอร์ล้างผง ละอองเกสรนะครับ ที่ทำการผสม นะครับ จากนั้นเนี่ย เราจะได้ช่อแบบนี้นะครับ หลังจากช่อเราสะอาดแล้วนะครับ ปราศจาก ละอองดอกหรือว่า พวกโรคเชื้อรานะครับ ที่มันแห้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กิ่งประมาณช่อประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการ ซอยผลนะครับ ขั้นต่อไปนะครับคือการซอยผลนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องก็จะต้อง ล้างช่อ นะครับ และทำการซอยผลนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอน หลังจากที่เรา ทำการ หลังจากที่องุ่นของเราติดผลแล้วนะครับก็ ติดตามตอนต่อไปนะ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่นะครับ แล้ว ผมจะมาหาเวลาทำคลิปนะครับตอบคอมเมนต์นะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้อง ที่สนใจนะครับ ได้ เรียนรู้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ